กลับมาข่าวข้อข่าวประเด็นที่สองนะครับ นั่นก็คือเรื่องของข้อเสนอนิรโทษกรรมคดีการเมืองของเยาวชน รอบล่าสุดครับ เรื่องนี้ก็สืบเนื่องมาจาก การอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกัน คุณอมรัตน์โชคปมิตต์กุลครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากพรรคก้าวไกลได้อภิปรายเอาไว้ในวันศุกร์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์สัปดาห์ที่แล้วครับ โดยพูดถึงประเด็นปัญหาเรื่องความขัดแย้งกันในทางการเมืองต่างๆเรื่องของการที่รัฐบาลใช้นิติสงครามนะครับในการ กดนะครับทับการแสดงความเห็นต่างนะครับของฝ่ายประชาชนฝ่ายที่เห็นไม่ตรงกับรัฐบาล ใช้กระบวนการในทางกฎหมายนั้นเป็นเครื่องมือในการเข้าจัดการนะครับ คุณอมรัตน์ได้ ยกกรณีที่น่าสนใจมาครับถ้าใครลองมีเวลาลองหาคลิปนี้ไปย้อนฟังดูได้นะครับอยู่ในเพจพรรคก้าวไกลเช่นเดียวกัน คุณอมรัตน์ได้ยกประวัติศาสตร์การเมืองที่น่าสนใจครับ คุณอมรัตน์เสนอให้มีการนิรโทษกรรมนะครับคดีการเมืองของบรรดาเยาวชนประชาชนนะฮะในรอบการชุมนุมรอบใหม่รอบนี้ นะครับโดยเทียบประวัติศาสตร์ไทยในอดีตน่าสนใจตรงนี้ฮะประเทศไทยไม่เคย ไม่ใช่ไม่เคย นิรโทษกรรมคดีการเมืองนะครับเรานิรโทษกรรมคดีการเมืองมาหลายครั้งหลายหน ยิ่งไปกว่านั้นมีการนิรโทษกรรมคนทำรัฐประหารอยู่เสมอมาทุกครั้งที่มีรัฐประหารจะมีการนิรโทษกรรมคนทำรัฐประหารทุกครั้ง คุณอมรัตน์ก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมบรรดาทหารผู้ก่อการรัฐประหารซึ่งทำผิดรัฐธรรมนูญฉีกรัฐธรรมนูญมีโทษฐานกบฏ ทำไมไอ้พวกนี้ได้นิรโทษทุกครั้งและทำไมไม่นิรโทษให้กับประชาชนบ้างนิรโทษประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อของคดีการเมืองบ้าง คุณอมรัตน์ก็ไปสืบค้นมาครับว่าประเทศนี้เคยมีการนิรโทษกรรมคดีการเมืองครั้งใหญ่ๆมาแล้วอยู่สามกรณีนะครับจริงๆมีหลายครั้งนะแต่คุณอมรัตน์ยกคดีสำคัญมากรณีสำคัญมาสามครั้ง ครั้งแรกครับ คือการออกกฎหมายนิรโทษกรรมในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ครั้งนั้นเป็นฝีไม้ลายมือของรัฐบาลควงอภัยวงศ์ประกอบกับอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ซึ่งตอนนั้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อยู่ เป็นการนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองจำนวนมากครับและนักโทษการเมืองเหล่านั้น ก็คือฝ่ายนิยมเจ้านั่นเอง คือในช่วงเวลาหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า ฝ่ายนิยมเจ้าก็พยายามสู้กับระบบรัฐธรรมนูญใหม่นะครับแล้วก็ถูกจับนะครับเป็นจำนวนมากบางคนก็ต้องถูกเนรเทศไปอยู่เกาะตะรุเตาเป็นนักโทษการเมืองครับทีนี้หลังสงครามโลกสิ้นสุดสิ้นสุดลงนะครับและเข้าสู่ปีแปดแปดเนี่ย อาจารย์ปรีดีพนมยงค์และรัฐบาลควงก็คงปรึกษาหารือเห็นตรงกันว่ามันควรจะถึงเวลาปรองดองได้แล้ว ความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันนะครับระหว่างฝ่ายนิยมเจ้ากับฝ่ายนิยมระบอบแบบใหม่นั้นมันควรจะจบได้แล้วไม่งั้นประเทศไทยเดินหน้าต่อไม่ได้ก็นำมาซึ่งการออกกฎหมายนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองจำนวนมากของฝ่ายนิยมเจ้า บุคคลสำคัญในนั้นนะครับก็เช่นกรมขุนชัยนาทนเรนทรครับ กรมขุนชัยนาทนเรนทร หรือพระองค์เจ้ารังสิตประยูรศักดิ์เนี่ยนะครับก็เป็นนักโทษการเมืองในเวลานั้นก็ได้รับการปล่อยตัวได้รับผลประโยชน์จากกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้ และกรมขุนชัยนาทนเรนทรเมื่อถูกนิรโทษกรรมออกมาแล้วในเวลาต่อมา ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ด้วย นะครับในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้า และกรมขุนชัยนาทนเรนทรคนเดียวกันนี้ก็เป็นคนที่ลงนาม นะฮะในรัฐธรรม